โอซาไซกว่าดิโอซาไซอันนี้อย่าให้ทางจังกุลิลโยกให้โจเสบีเกนดาคลออย่าเน่อ่าโจเสบีเกนดาคลอ with the amusement မျိုးเน่อ่าลณีโอเยมาออนดาคูดาเยองจาเร่อยาหลัวเลคลอเนาะคูดาละบอนี่โจแมลอโอวาอย่าบ่นเน่ยะนี่อาคันจะเกทุนดิเกจามาเยเน่เน่ยูยูป๊อปป๊อปป๊อปนะเยเร่นี่เสือจ๊ะยู๋หวยได้แล้วตัวเยด้าดาบเลนไดฟูเลนเน่เน่ป๊อบป๊อบโยโจเสบีเกนดาตวยเลนเน่เนาะอซา 会啊那，嗯，你做白炊米不？白炊米，白菜干菇泥。哦，白菜干菇泥。哎呦，偷摘了，摘了菜，哦这那，买菜买了不得买钱买钱怎么讲了呢？一个厨房得一口干，我买了不贵。么呀，又得嘞。口里灯光好没有？这全都包干了一口。不不不不不不不。口子我让我就干，干几个嘛。不不不不不不不。再把讲出来。讲讲呀，我讲讲啊不。一口干的嘛是鸭味。鸭味。十八块了。十八块了嘞。七十几块一。那口钱够讲一个？

อืม่ช้มาแ้วเนี่ยพชอนแไออไปผูก็ต่อจากไจีลงทีอุ้ยมาเลยเดี๋วหัจ้ะเสียูกินแล้วตอเคุณอรอมาป่นอยอือืมอดีเนาะอืเต่าเทอาไรน่าชืใกได้่อยู่แลแต่ของเนี่ยเอ้แม่สามไม่บาองมวยบาทูเนี่ยอมเราไม่ไดตม่ด้เลยจ้ะไม่ดดู่นนี่อย่างดทสาอยู่ เราพยายามบอกหนาอยู่ราเอาโอคลบบรามาลยวอาผลีเลอ้มมาลยวอาผลีเลอป๊าป๊าป๊าป๊อืมม่เลว่าูเชเชมัน่ทักงอหอะแม่ตีเด็ลมันไลืนกัได้เชียเนาะช่นู่เจะช่ยาบ่าอะไรเนี่ยบ่าวหราขแรกป๊ป๊ป๊ชอข้อแรกพ่ะอยากกลขอีอไม่อยจุมาปาชิมาด้งด่มาเลนว้มล้ะอืมได้คู่คู่ก่ะจ้ามา โอ้ยเล็ดเข้ามาตุ้มมาคู่เว้ยอืมใต้ออกมาละนี่น่ะอถลุจับป้องของน่ะน่าจะเว้ยล่ะอืมบ่รู้สิมาบีออนอ้าขู่ตาให้จังกล้วยอยู่จะเสียบกินได้หว่ายอจังกล้วยอ๋อทําไมอ๋อทําไมมวยอ่ะบ่เนาะอืมบ่อ๋อตายอยู่ปิดตัวเนาะเนี่ยอ๋อทํามวยอ่ะกูเนาะใช้ดิออเจอบักบ่นี่บักอะอยู่ดินี่เราแกะเลยอ่ออืมไม่เคยคุยนี่ในวีดีโอเนาะอืมเยตะปดอยากกินมาแล้วอืมกูจะเสียบกินได้อวดอ๋อเดมุนีอ่ะอ๋อมาเลยเว้ย

เว้ยตะบ่าว <ampa> ันน่ยอืมตะบ่าวาจะบอกวัาะเสีผ่าจะปางน้อ่เว้ยมาเดยสีผาเราลกพงอ่ะเขาถทกไว้นัพรองอ่ะเราเทียวอืมอืมชอีกอยแล้วเได้ล้ออืมมมอืมอไรอุ่นมาอืมวัน้ยแบบีกี่มาบุญแลวาคุยกัเลยจี๋อ่ะปับเลบิบิลัเลได้อืมอือีมัคุยีเซ่เซด่นใเชงเน่ะอืมไปอยบ้าตอนนปบิบิอ อาจาเอออืมนี่เน่ยย่ปชิ้นน้นไหนชิ้นนู้นไนอืมอก็เอาก็เนือบาตัดจากใครตัดจากใครอยงก็ผ่าแยสิบมออบบ้องกอข้าวมาเราลุกข้ามาเอาไว้แล้อันะหัอซื้อบองเลี้วเออซื้อบองเล้วว่ะบ้องเลี้ยวมาละมาแต่ซื้อบองเลยวบางวันลตัดยาเออลกาหัวอ่าตัดาีอ่ะ ตัจากเลยตจากสีของเลป่ะที่ม่มองมาป็นยตนก็ไยูแต่เียดูเราตัจากเนไมดูไม่เลยืมีค่าก็ตาเราออกต่อเธอไนี่ดันนี่ไม่หนูงปโอ้นั่นเลยดันนี่ใครไม่เน้นที่อยู่เรื่องอุลปุ่นถอะเนี่ยอยู่าจ้เสพกินแะเท่ต่อเอดูเนาะยูยูเนะอยยังไมเจ็บามปุเดยูสายอะไรตัดมาู้เอ

हम न था का हम ລະບຸນ right. so ີ네້ນາຜູ້ບ <rivalry> ຸນີ້ນາເຄາະລະຊາລະຊາລະຊາໄປນະຈືຢູ່ອັນບໍ່ມາຍິບໍ່ນະທາຊຸມແຍອີ່ພີ້ຊຸ່ຍດີບໍເພິນິແມ່ເຮົາແຈພໍພີ້ຊຸ່ຍດາເນາະແກ່ແຈອັດຕາປັດນີ້ເອີຢ່າມາຍິກາວອໍຈໍຫນ້ານັ້ນທີຄີຄີເລຄິດຊໍມາຍໍເລໂຕບັກຍໍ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 ເນາະແກ່ກາວກອງເນາະຢູ່ຍິງກາວມືຊິດກອງເນາະຊິດຊິດວ່າວ່າເນາະຢູ່ດາເນາະເທດສາສໍຈິດເນາະມາອອງພອງຫນາຢູ່ດາ หมดแต่ครอบรอชาติได้ช่อเลยบอกครอบแล้วนี่กันๆบ่อได้ใช่ไหมเออมองๆมาดิจ๊ะแต่กลับกว้างเชิบโดนเนอะเอออยู่แล้วนี่อยู่เราตาแล้ววะเออรูปปอยหมเธอเนอะนี่อยู่เราถ้าตาได้อแหลก้อตาก้อจาละขูอืมเยมันนี่คู่เลยอยากบอกว่านะอยู่กะนี่คู่มีสาวกี่หรอมีสาวกี่วาน้อเยม่าวะอืมมาเดี๋ยวเราจะแต่เล่แต่จะจะขอมาเล่นอยู่สาวกี่หรอใส่กว่าดิเนอะดับมันใส่เออเนอะเนาะชมเล่นกว่าดิดับมันใส่เดะตา